โครงการรณรงค์การจอดรถในพื้นที่สาธารณะในพื้นที่เมืองเก่าสงขลาบ่อยาง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา จัดทำโดยนักศึกษาสาขาสวัสดิการสังคม คณะมนุษยศาสตร์ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม
หลักการและเหตุผล เนื่องจากในปัจจุบันพื้นที่เมืองเก่าสงขลาบ่อยาง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสงขลา เป็นชุมชนเมืองเก่าที่มีตึกราบ้านเช่าติดติดกัน โดยถนนที่ใช้ในการสัญจรไปมา มีลักษณะเป็นถนนวังเว ซึ่งใช้ป้ายสัญลักษณ์ในการบอกทางและเตือนในการขับขี่ และยังพบว่าผู้ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่เมืองเก่าสงขลาบ่อยาง ส่วนใหญ่ยังจอดรถในพื้นที่ห้ามจอด จึงทำให้เกิดปัญหาการนำรถยนต์ส่วนตัวเข้าไปจอดตามถนนต่างๆ ในพื้นที่เมืองเก่าสงขลาบ่อยาง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ซึ่งยังละเลยในการใช้พื้นที่จอดสาธารณะที่เทศบาลนครสงขลาก่อสร้างรองรับไว้ ดังนั้นก่อให้เกิดการไตร่ตรองและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ให้ถูกต้องตามกฎจราจร ตลอดจนถึงเป็นการปราบปรามมิให้เกิดการเลียนแบบพฤติกรรมที่ผิด เพราะคิดแค่ความสะดวกสบาย เพื่อให้เห็นถึงการจอดรถในพื้นที่จอดสาธารณะที่เทศบาลนครสงขลาก่อสร้างรองรับไว้ นั่นเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้มีวินัย และเป็นประโยชน์ตลอดจนการก่อให้เกิดความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนนั่นเองค่ะ
ประสงค์ 1. เพื่อรณรงค์ให้จอดรถในพื้นที่จอดสาธารณะที่เทศบาลนครสงขลาก่อสร้างรองรับ 2. เพื่อสร้างจิตสำนึกให้เกิดวินัยรับผิดชอบสังคมร่วมกัน 3. เพื่อให้เคารพกฎหมายกฎระเบียบจราจร
ขั้นตอนการดำเนินงาน ตารางการดำเนินโครงการรณรงค์การจอดรถในพื้นที่สาธารณะในพื้นที่เมืองเก่าสงขลาบ่อยาง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา มีดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่ 1 รวมกลุ่มเพื่อศึกษาโครงการ ในสัปดาห์ที่ 3 และสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนมีนาคม กิจกรรมที่ 2 วางแผนงาน ในสัปดาห์ที่ 3 และสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนมีนาคม กิจกรรมที่ 3 ทำโครงร่างในสัปดาห์ที่ 3 และสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนมีนาคม กิจกรรมที่ 4 ลงพื้นที่เก็บข้อมูลในสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนมีนาคม และสัปดาห์ที่ 1 ของเดือนเมษายน กิจกรรมที่ 5 รวบรวมข้อมูลในสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนมีนาคม และสัปดาห์ที่ 1 ของเดือนเมษายน กิจกรรมที่ 6 นำเสนอข้อมูลในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนเมษายน และสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนเมษายนค่ะ
วันเวลาและสถานที่ในการดำเนินงาน วันเวลา 18 มีนา 2565 ถึง 15 เมษายน 2565 สถานที่เมืองเก่าสงขลาบ่อยาง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ถนนทางเข้าเมือง 4 เส้นทาง คือ เส้นทางแยกวชิรา สะพานเหล็ก เส้นทางข้ามแพ โรงเรียนอนุบาลสงขลา
งบประมาณที่ใช้ ค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ รวมทั้งหมด 320 บาท วัสดุอุปกรณ์ ใบปลิว 100 แผ่น ราคา 250 บาท กระดาษ ปากกา ราคา 70 บาท แล้วก็ใช้กระดาษ A4 กับปากกาในการเขียนขั้นตอน
ที่คาดว่าจะได้รับของโครงการนี้นะคะ 1. ทำให้ประชาชนมีวินัยในการปฏิบัติตามกฎจราจร 2. ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อผู้สัญจรไปมาในพื้นที่เมืองเก่าสงขลาบ่อยาง 3. เป็นการแจกใบปลิวเพื่อบอกป้ายสัญลักษณ์ตำแหน่งสถานที่จอดรถสาธารณะ ที่เทศบาลนครสงขลาก่อสร้างได้รองรับได้ถูกต้องเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะ โครงการรณรงค์จอดรถในพื้นที่สาธารณะ ในพื้นที่เมืองเก่าสงขลาบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา คือเป็นการเดินแจกใบปลิวในพื้นที่บริเวณเมืองเก่าสงขลา และใช้วิธีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางโซเชียลโดยการโพสต์ลงเฟซบุ๊กค่ะ ของผู้รับผิดชอบโครงการ ที่เทศบาลนครสงขลาก่อสร้างได้รองรับได้ถูกต้องเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะ โครงการรณรงค์จอดรถในพื้นที่สาธารณะ ในพื้นที่เมืองเก่าสงขลาบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา คือเป็นการเดินแจกใบปลิวในพื้นที่บริเวณเมืองเก่าสงขลา และใช้วิธีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางโซเชียลโดยการโพสต์ลงเฟซบุ๊กค่ะ ในส่วนของผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็จะเป็นส่วนของการตอบสนองความต้องการจากกลุ่มแม่ค้านะคะที่ต้องการให้นักท่องเที่ยวได้จอดรถในพื้นที่ที่เทศบาลได้จัดระเบียบไว้ให้แล้วอะค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการเดินกางร่มเพื่อเดินชมหรือท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองเก่าสงขลาค่ะ เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของใบปลิวในการเดินแจกให้กับประชาชนในพื้นที่บริเวณเมืองเก่าสงขลานะคะ
ผู้รับผิดชอบโครงการ 1. นายมูฮัมหมัด นาซอรี เจ๊ะแม รหัสนักศึกษา 644338016 2. นางสาวกัญจนาภรณ์ โคชาบรีรัตน์ รหัสนักศึกษา 644338027 3. นางสาววันไลลา แวอาลี รหัสนักศึกษา 644338047 4. นางสาวศรินยา ปุนยัง รหัสนักศึกษา 644338049 5. นายปรมินทร์ หนูขาว รหัสนักศึกษา 624338049 6. นางสาวพทิตากล้าหาญ รหัสนักศึกษา 624338126